เอาปะล่ะ
ไปตลาดเจอกันตอนเย็นกี่โมงอ่ะ
พี่ขอกล้องหน้าพี่หน่อย
2 ทุ่ม
สองทุ่ม
อ๋อเดี๋ยวล้ม
เอาเอาเอาสีสี
ง่วงเลย
ชุดมันเก่งวะทำให้เก่งวะ
ตื่น
ง่วง
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับอื่นใช่ไหม
ไม่เกี่ยวอะไรเลยง่วงอย่างเดียว ดูดิต้องเจ็ดตื่นกี่ตีไงตื่นสายวันเนี้ย
วิ่งงู
เขื่อนกี่คือ
ไม่
เขาบอกจิ้งจก
ตื่นกี่ตี
เอาไหมสิ ไม่สายอะไร
มีคนบอกว่า
โอ้ยคนแบบเรา
บทเด่นนะสุดท้าย ชอบตลก
เตะหมา
อย่าไปเตะบ๊อบอีกนะอย่าไปเตะบ๊อบ
เบาๆแล้วนะอันนั้นเบาๆแล้วนะเดี๋ยวเจอหนักกว่านี้อีก
อย่าไปเตะบ๊อบอีกนะ
วันนี้ วันนี้ก็มี
อันนี้ก็มี
โอ้ยได้ดูไหมเนี่ย
ไม่ได้ดู
ได้
ไม่ได้ดูค่ะ
ดูไม่หนูดูสดเมื่อวานหนูก็ดูทางทีวีเอ้ยทางโทรทัศน์เอ้ยทางโทรศัพท์
Anywhere
ออนไลน์เอาทุกที่
ออนไลน์
ก็ไปหาเน็ตได้ตอนเย็นอ่ะ
ก็เปิดดูในไงนั้นไง iPad iPhone
อืมนะ
ไอโฟน
นะ
ไม่ใช่กับไอโฟน
พี่ปอทำไมมาได้วันเนี้ย
นี่โอ้ย
สามีมาให้หาค่าดำเนินการ
เอา ตอนเช้าพี่ไม่มาไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้า10 โมงไปแล้วมาออกมาได้ ดำเนินการเรื่องรถไปชนไงต้องมาดำเนินการอยู่
อ๋อเหรอ
ได้ค่าดำเนินมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ไปทะเบียนเลขที่อะไรอะคะ
ออกทะเบียนรถพี่ไง 45
เอาจริงมากหูถามช้าไปนะเนี่ย
เออ
อืมไม่ทันละ
อ้าว ออก45ได้เหรอ
ออกคันนี้ไง
กับ 28ได้เหรอ
อืม
เอาอันไหนเป็น3ตัว2ตัว
728 3ตัว
เกียร์28
แถวบ้านพี่ก็ถูก3ตัวตรงกันเพียบเลยอ่ะ
โอ้ยทำไมแม่นขนาดนั้น
อืมก็เขาบอกว่าเป็น วันอะไรนะวันพระเหรอวันที่ 7 แล้วก็เป็น
อ๋อเน็ตนั่ง เน็ตขี่โตขึ้นใช่ไหมเน็ต V7 ไง
เออ
อ๋อเออใช่ใช่
ก็ใช่ไง
เออเห็นไหมบอกแล้วไม่คิดกันเอง
7
นั่นไง
ใช่ใช่
ตีมั่วมากจ้า
เอาตีแม่นจะตาย
เมื่อกี้ยากมาก
ทำอะไรอ่ะถามจริง
มันเป็น
อะไรอ่ะ
ตกลงทำอะไร
มันเป็นอะไรอ่ะ
มาถ่าย Spot 2 for you
อ๋อ
อ๋อ
พี่ปอไปเอารถออกเลยไป
อ๋อ
อุตส่าห์ขวางเน็ตไว้อยู่
อ๋อต้องมีท่า
ต้องมีท่านู่นนี่นั่น
อ่า
โหแล้วสคริปต์มาเป็น มหันตภัยโลกแตก
อ๋อต้องไอ้นี่ใช่ไหม
โลกแตกเลยแบบ
ก็แต่สวยดีว่ะเข้มดีว่ะอยากได้
ทั้งตัว
อืม
อ๋อตอนนี้ถ่ายได้แล้วใช่ไหม ถ่ายได้แล้วใช่ไหม
แหมเมื่อเช้าแหม
ไม่ดื้อ
ดูรองเท้าด้วย อะไรก็ไม่รู้
ไม่พร้อมใช่ไหม
ผูกเอวจัง
เน็ตกล้องหน้าหน่อย
เหมือนจะไปตลาดนี่ ยายยายยายจะไปตลาดหรอก ไม่แสงสวยเนาะ
อืม
สวยวันนี้สวยคนก็สวย
แต่งหน้าอุ้ยแต่งหน้าลูกโอ้ยโอ้ยลืมแอค
คุณแม่
คุยอยู่ วันนี้ ตื่นสาย มาแต่งหน้าบนรถอะแบบว้าย
อ๋อสายแล้วเหรอ
จ้า
รู้แล้ว
รู้ค่ะ
เลยถ้าหลับตานี่กี่ไม่เท่ากันป่ะหลับตา
ไม่
ไม่หลับ
แต่เนทไม่ลืมอะไรใช่ไหมเห็นขนไปเยอะอะ ข้างบนอ่ะ
ไม่ลืมหรอก
ก็มาลงไปแล้วเมื่อกี้พี่แปม
ขนของขึ้นไปข้างบนอ่ะเยอะใช่ปะ
พี่แฝมมาด้วยไม่เป็นไรหรอก
อืม
พเน็ตมาคนเดียวไม่แน่
อ๋อเสื้อผ้าเอาลงเอา
อ๋อพี่แปมเชื่อได้ใช่ไหม
ใช่นี่นกมา
วันนี้ไม่เรียน
เอาเหรอ
เอ้ย
น้องคิดถึง
นี่มันนอกเมืองหรือในเมืองอ่ะ
อันนี้
ในเมือง
อันนี้อยู่ในเขตที่อยู่ใน
ในเมือง
อ๋อโอเค
ข้างในมาได้มาได้
เต้เพิ่งกลับไปเมื่อกี้อะเนท
นอกเมืองรังสิต
เอาเหรอ
เออ
ไม่ทันไงใช
พลาดเลยเหรอ
พี่เต้นัดลูกค้าบ่ายโมงไง
่
เออ
นึกว่าเนทจะเลิก11 โมงไง
เออพี่ก็คิดว่าเน็ตเลิก11
เออ
โมงไงพี่ก็เลยไม่ไป
เออ
ตกรอบเรียบร้อยค่ะ
ดูจากสคริปต์แล้ว
ทำไมเนทเล่นทวิตบอก
11 โมงเป็น13ไงไม่รู้
บ่ายโมงนะ
ไม่ได้จับเลยโทรศัพท์อ่ะ
อืมก็ต้องสคริปต์ยาวด้วยกันนะ
อันนี้ผมนี่ร้านทำให้นะ
ใช่
เฮ้ยจะเล่าอะไรให้ฟังตลก
โอ้แล้วเวลา
เออ
มาก
อ่ะฟังฟัง
เอา
ฟังว่า
ไม่ตอนแรกไปใช่ไหมวนหาหลายร้านมากมีแต่เขียน 8 โมง
อืม
9 โมงเจอร้านนี้7 โมงเปิดไฟเปิดอีหมุนหมุนนี่ก็เลยอ๋อแป๊บเดี๋ยวกลับไปไปไปกึกกึกเอาล็อกประตูเขาอยู่ข้างในเขาบอกว่า พี่ ทำก่อนค่ะพี่ ก็เลยเขาเลยมาเปิดในสักพักพี่แปมถามว่าเขาทำไหมเขายังไม่ตอบนะทำทำ แล้วก็เข้าร้านเข้าไปเลย
เออ
พี่คะทำให้หนูหน่อยนะคะพอดีเดี๋ยวหนูต้องรีบทำผมมากๆเลยค่ะอ๋อนั่งไปนั่งไป เขาก็นั่งเขาก็มองหน้าเน็ต ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
เอ้ย
ยังไม่จบไม่จบยังไม่จบไม่จบ
ยังไม่จบ
อาจารย์
เน็ตก็นั่งอยู่เน็ตก็นั่งอยู่เลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาก็นั่งไปนั่งมา
อย่าเพิ่งอ้วก
มองอยู่นานแล้วก็
คิดว่าเป็นใคร
เออคิดหรือ
คิดไง
เหมือนใครอ่ะ พี่ว่าน้องเหมือนใครสักคนนึงนะก็เลยเหมือนใครคะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า
เออ
เล่นตัวอีกไม่ยอมบอกสักที
เหมือนไม่บอกไม่บอก
ดูที่เขาจะบอกใคร
เหมือนคล้ายๆน้องเนท AF9 เลยอ่ะ
นี่
แล้วนี่ก็เลยว่า เหมือนเหรอคะใช่เหมือนมากแล้วพี่คิดว่าใช่ไหม
แล้วเน็ตเออ
แล้วเขาเลยว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอะค่ะแต่เหมือนอะถ้าเหมือนก็ใช่ละค่ะพี่ ดีนะอีเครื่องไม่หัวดาดหูหนูอะม้วนอยู่โอ้ยน้องเนทถ่ายรูป ขอถ่ายรูป
แล้วก็ถ่ายใช่ไหม
เออเออ
ขอถ่ายแล้วก็ถ่ายรูปบอกว่าเนี่ยตอนแรกอะเขาไม่รู้สักว่าเป็นใครแต่เขา
อืม
อืม
บอกตอนแรกเขาจะไปทำธุระเขาจะบอกยังไม่เปิดร้าน
อืม อืม
อืม
โชคดีมากแล้วเขาก็เลยลดราคาให้ด้วย
โอ
อืม
ดีน่าจะทำ
้
100 เดียว
ฟรีเนาะ ก็น่าจะทำฟรีเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยม้วนผม100 เดียวถูกมากอะนะ
ก็ถูกไง
ให้100 เดียวตอนแรกเขาจะเอาอะไรให้อีกไม่รู้
อืม
พวกอะไรวะเน็ต
เน็ตรีบไง
ขอยืมอะไรวะพวก ที่ดัดขนตาไหม
อืม
เอาไปเลยไหมคะเอาไปเลยไหมคะ โอ้พี่ไม่เป็นไรค่ะหนูดัดที่นี่เลย เอาไปเลยค่ะอ๋อเผื่อมันตาอะไรขนตาตกดูนี่น่ากลัวไม่มีอะไรแต่งอ่ะนิสัย
อ๋อ
อ่า
ดี อะไร
น่ารักเนาะ
เกือบได้ของฟรีแล้ว
เดี๋ยวได้ของฟรีนะเผื่อขนตาตกวะ จะเอามาให้เราดัดอีกน่ารักฟุ้งฟิ้ง
เออแต่เขานะเขารู้จักอะดีแล้ว
ทำไมไม่หลอกถามก่อนว่าเนทเป็นไงบ้างสวยไหมตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
เน็กก็เลยบอกว่า ไม่เขาก็บอกว่าเน็กเลยว่าไม่ทำไมไม่เหมือนในทีวีเน็กเลยบอกว่าแล้วอันไหนดีกว่ากันคะตัวจริงสิตัวจริงทำไมสวยจังเลย
ในทีวี แหมเขาแกล้งพูดต้องถามก่อนว่าไม่ใช่เนทเขาต้องพูด
ไม่เขาบอกว่าตัวจริงอะดูอวบๆอะไรอย่างเงี้ยตัวจริงทำไมตัวเล็กจังในทีวีดูอวบๆอะไรอย่างงี้เขาบอก
อืม อืม อืม
ฮะอย่างนี้ดูทีวียังอวบอีกเหรอ
โอ้ยเขาอาจจะเห็นตอนอยู่ในบ้านเอฟหรือเปล่า
เออใช่เพราะจริงๆเราไม่อวบนะ
อ๋อ
นี่ตกใจมากพี่ฟ้า
ทำไม
มีคนเอารูปมา ประคับประคบกันประทับ
ไอ้หุ้นแล้วอะ ไอ้น้องพร
โอ้โหหน้าเน้นอ่ะอีชุดแดงอ่ะ
อ๋อชุดแดง
อะไร
เออ
ที่ถอดชุดใช่ไหม
น้องโก้อ่ะ
นั่นมาดูเมื่อกี้อ่ะ
ตอนนั้นยา
อ๋อ
เห็นไหม
ไงกินยาใช่ไหมหน้า
นั่งดูอยู่นั่ง
เออเมื่อกี้
มันกลม
ดูอยู่
ดูแล้ว
เออ
เฮ้ยนั่นป้าที่ไหนไม่รู้อ่ะแบบ
ดัดฟัน
ดัดฟันไงเพื่อออกจากบ้าน
แล้วซึ่งตอนนั้นคิดว่าตัวเองสวยแล้วนะ
ตอนนั้นกินยาอยู่ไงหน้ามันจะบวมตอนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เลยอ่ะ โอ้ยแล้วเทียบกับตอนนี้แบบ
สลิปเดซไซตี้อะไร
เหมือนไปทุบมาใหม่อ่ะเฮ้ยมันต่างอะไรได้ขนาดนั้นอะแค่ปีสองปี
สวยสวยจังอยู่สวยด้วยสวยมาก
งานซีพีเนาะอย่างนั้นน่ะ
เนทเปลี่ยนเนทครั้งแรกที่พี่เจอเนทหน้าไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
โอ้จำได้ โอ้ใช่ไหมเนาะ
ดำๆหน่อยๆด้วย
โอ้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเนาะ
แล้วแบบ
ไม่เนาะมัน
ตอนนี้สวยแล้วตอนนี้
ดีอะไรมันก็เปลี่ยน
แต่ ไม่แต่ก็สวยนะแต่เพียงว่าไม่ได้สวยขนาดแบบทุกวันนี้อะไร
มันก็เปลี่ยน
เนาะ
อย่างเงี้ย
เออ
ยิ่งสวยเนาะ
มันเหมือนออร่าขึ้นอ่ะ
เออออร่านะจ้
นับวันยิ่งสวยเนาะ
ได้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 
าโอเคสาธุ
แหมคนเราต้องมีพัฒนาการู
ถ ก
เนาะมันจะนั้นไม่ได้หรอก
อืม
อะไรหรอกตลก
ไปจะได้ไม่ต้องรีบโอเคจ้าเจอ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ได้ได้
กันตอนเย็น
เจอกันตอนเย็นค่ะ
จ้า
ก็รอดูประภัยนะคะ
จ้า
โว้ยตอนเย็น